โอ้ โอ้โหพี่น้องเอ้ยสุดจัดประหลัดบอกนะครับ เอียงกระเทเร่เลย
ทำไมไม่มาตรงนี้อ่ะมันจะเอาง่ายกว่า
เอียงซ้ายครับ เอากะเพราออกก่อนก็ได้ยกกะเพราถุงเดียวเนี่ย พี่เตี้ยระวังเด้อพี่เตี้ย ระวังนะอย่าเหยียบเหยียบอันนี้นะระวังมันสไลด์ลงนะ <coughs> เหยียบระวังหน่อยระวังมันสไลด์ลง ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งนะฮะ คนลงมาด้วยนะระวังนะ ไอ้กระเทียมกระเทียม ระวังกระเทียมสไลด์ลง เอ้ยระวังกระเทียมสไลด์ลงดูด้วยนะ เต็ม วางตรงก่อนวางลงก่อน ให้มันได้มุมนี้ออกก่อน ยกแค่มุมน้องเตี้ยเอามุมพี่เตี้ยออกก่อนเลยเออ ตะโลงพ้องเออมือแล้วขยักอีก ทำไมไม่เข้ามาฝั่งนี้ล่ะ ไม่โยนไปฝั่งนู้นล่ะ ไอ้จูเองทำไมไม่เอารถมาฝั่งนี้ โยนกลับไปกลับมา
ราคาเดิมพี่อ่าโหระพาโหระพาสองแปด
ตะโลงตะโลงเตี้ยตะโลง มันจะไหลแล้ว
สองร้อยยี่สิบ กินเหมือนเดิมคณะวันนี้คณะหกสิบ
เออดะสั้นนะดะสั้นดะโตกว่ารถจะเข้ามา เออ ง่าย ย้อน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 หมองเตี้ยย้อนย้อนเอา ย้อนย้อน ไอชนเองมือยาวเองย้อนขึ้นไปดิ เออย้อนเอานะหมองเตี้ย สไลด์อ่ะสไลด์เอาอ่ะมันจะได้ไม่หนัก สไลด์ริมริมมานะเตี้ยเตี้ยยง
อ่าคุณไปไกลเกินไปหรือเปล่าตรงนั้นอะไรเดี๋ยว
อ่ะนะนะ บรรยากาศที่ รถนะครับมันเอียงซ้ายมาตลอดทาง ก็จะ นิดหนึ่งครับผมของมันทรุดลงด้านมุมซ้ายนะนะครับ ใส่มาเยอะครับ ตลาดไทยสีมุม ด้วยกันหรือเปล่า
อ๋อใช่พวกเก่าเหลือไหม เหลืออยู่ในบ้านเหรอ เอาพูดกันทำไมอ่ะ แล้วเท่าไหร่ เอา
เมื่อวานเก็บยี่สิบบาทเหลือห้าหกถุงใช่ไหม
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ที่ตลาดสดนะครับตอนนี้คือทีมงานเมืองตะลุงคันนี้ครับมาแบบทุลักทุเลฮะ นะฮะเอามาลง ดูคิดดูว่าวิ่งมาจากตลาด จากกรุงเทพนะเข้ามาที่ ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ โอ้โหเรียกว่า
นานแล้วได้สามสี่วัน
ยากเลยฮะเห็น เห็นสภาพที่วิ่งมานะครับคิดคิดออกเลยว่าคนขับต้องเกร็งขนาดไหนนะฮะ เอียงซ้ายครับ ถ้าเชือกขาดนี่โอ้โหไม่อยากไม่อยากจะคิดภาพนะคิดภาพไม่ออกอ่าไม่อยากจะคิดภาพเลยว่ามันเป็นสภาพไหนนะฮะ
ผมพี่ไปกว่านั้นผมผมรอดรถผมทำจริงผมพูดได้แล้ว
รถทัวร์ก็ลงติดล้อรถ พ่ออะไรชนกันระเน
หน้าเป็นคนแรกมันเลื่อนเลย
ผมที่กับปัดโอ้จะเลยไปเรียนที่
เมื่อคืนเนี่ยประมาณสี่ห้าจุดหรือเปล่า ในคืนเดียวอ่ะ
คืนเดียวเต็มถนนเลยนี่เลยรถตู้ไปแล้วไปเสียเวลารถทัวร์นั่นเป็นชั่วโมงอ่ะคน
อะไรคุณยาย
เอากี่ถุง
แล้วไปถึงบนเขานั่นน่ะ
โอเคเดี๋ยวให้เขาไปให้
จะลงเขาน่ะรถทัวร์จับจับ
ฝนตกแล้วหัวมันยังไม่ไม่
ติดไปให้แกเลยเด้อพี่
ไอ้ทุกคนก็บอกที่ขายก็เอาไปอยู่ดอกมันเป็นสิ่งที่ ที่การมันเป็นเรื่องปลา
มันเลื่อน
เนี่ยตรงไหน เขาไปอ่านของใหม่เขาไม่ได้ เอาไป เรียกว่ายากเลย มันไม่ใช่ตรงๆเลยนะที่ไหนที่เราทำขึ้นได้
มัน น่าจะน้ำหนักไปท้ายเยอะอยู่ น้ำหนักแต่เราไปแกะท้ายมันลูกล้อแกะท้ายกันเยอะแยะ ถ้าไปแกะท้ายว่ารถมันลงท้ายเกินอีกถ้าไปแกะท้ายก็มันเกินน้ำหนักมันเกินไม่ใช่น้ำหนัก
ไม่ได้ ถ้าไม่ได้เปิดท้ายนะจะเปิดท้ายเรียบร้อย
ไอ้น้ำหนักมันไล่ของของ
เอาเก็บเอาเก็บที่ไหนในรังนั้นเอาเก็บที่บ้านเนาะ
ไป เอาลงมาห้าใส่ไปสามสิบคนละสิบห้า มันสามสิบห้าใช่ไหมจู
สามห้าสามห้า
ก็ อ่าถ้าตอนสิบห้าก็เป็นสิบห้า
ดูห้าถุงเอามานี่เลยก็ได้พี่
ไอ้นี่นี่นี่ห้องไปท้ายไปเอากล่องนี้เข้าห้องไปจบกล่องน้ำตาลเนี่ยเอาไว้ก็เกะกะไอ้กล่องบัวที่ส่งมา
ไม่ไปบนไม่บอก
อันนั้นจะเอาไปส่งรายการเขานั่นนู่นนี่นี่
ได้เองเดี๋ยวให้เขาไปเอาไปเอาเหรอถ้าจะเอาในบ้านมันมีเจ็ดถุงอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้กองเรา
เดี๋ยวให้เขาไปเอามาขึ้นแขกให้
ลงที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับผมนะฮะทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับ เอารถ หรือว่าเอาผักนะครับมาลงที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะฮะตอนนี้ก็ เข้ามาเป็นคันแรกครับโอ้ย หนัก บรรยากาศก็ลมเย็นๆครับ
ไอ้บางๆน่ะโยนบางๆที่เก็บมาไว้ใช้นะนะเวลาที่เราดูพวกไอ้ของที่มันเครื่องในกับปูกับวาง เครื่องเครื่องวางให้เขาเป็นของ
อี
ทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับ ลงผักตรงนี้ทุกวันนะสำหรับใครที่อยากได้ผักสวยๆก็ ลองแวะเข้ามาดูได้ครับนะครับ ร้านเมืองตะลุงผักสดลงทุกวันเวลานี้นะครับ ของใหม่ๆสดๆสวยๆนะ นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามานะครับ เลือกซื้อผักทางร้านเราด้วยนะครับ ผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทีมงานไว้ด้วยนะฮะเมืองตะลุงผักสดครับผม สวัสดีครับ